สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องแบ่งปันความสุข by Pui วันนี้ปุ้ยจะมาแจกสูตรโดนัทสูตรช็อกโกแลตนะคะ สูตรนี้อร่อยนุ่มข้ามคืนลูกค้าติดใจค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ปุ้ยทำไปแล้วนะคะ สองสูตรเป็นโดนัทสูตรธรรมดานะคะ มีเพื่อนทางบ้านสนใจเป็นจำนวนมากและสอบถามเข้ามานะคะ ว่าอยากทำเป็นสูตรใส่ผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ปุ้ยทำขายแล้วก็ถือโอกาสที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนทางบ้านดูเลยนะคะ หากใครสนใจที่จะหาอาชีพเสริมนะคะ แนะนำเลยค่ะ โดนัทสูตรนี้อร่อยลูกค้าติดใจแน่นอน แล้วปุ้ยยังคำนวณต้นทุนท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของโดนัทช็อกโกแลตของเราเลยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย เจ็ดร้อย กรัม นมจืด หกร้อย มิลลิลิตร หรือว่า หกร้อย กรัมค่ะ เนยละลาย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง สิบ ฟองค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่ง กิโลกรัม ปุ้ยใช้เป็นตาผักกาดแดงนะคะ ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำตาล สี่ ช้อนโต๊ะ ผงฟู สาม ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ นี่นะคะคือแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่ปุ้ยใช้ตาผักกาดแดงนะคะ ปุ้ยซื้อมาถุงละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ขั้นตอนนี้ปุ้ยจะผสมส่วนผสมของของแห้งทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เวลาเรานำไปร่อนเนี่ยเขาจะได้ร่อนง่ายนะคะ เทแป้งใส่ลงไปในอ่างผสมหรือว่าชามผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้ปุ้ยใช้เป็นผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำตาลนะคะ ปุ้ยใช้ตาลิตเติ้ลค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ หรือว่าเว็บออนไลน์ Shopee Lazada มีขายนะคะ จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะมาทำในส่วนผสมของของเหลวนะคะ ก็คือตอกไข่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมจะผสมนะคะ สิบ ฟองค่ะ ปุ้ยใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ มีเพื่อนทั้งบ้านหลายคนนะคะ สอบถามว่าถ้าใช้เบอร์ศูนย์จะใช้กี่ฟองนะคะ ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์เขาก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเบอร์สองนะคะ ก็ใช้ แปด ฟองค่ะ ถ้าใครใช้เป็นเบอร์สามนะคะ ก็ใช้ประมาณ สิบสอง ฟองค่ะ แต่จะให้ดีนะคะ ก็คือใช้เบอร์สองค่ะ สิบ ฟองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทรายเนี่ยเขาจะมีความแข็งเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ พอเราตีกับไข่เนี่ยก็จะทำให้ไข่ขึ้นฟูง่ายนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะตีจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ แล้วก็ให้ไข่เปลี่ยนเป็นสีอ่อนนะคะ ยิ่งเราตีไข่ให้ขึ้นฟูได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะทำให้โดนัทของเราเนี่ย นุ่มฟูนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีเครื่องตีไข่ก็จะดีมากเลยนะคะ จะได้ไม่เมื่อยมือ ตีจนไข่สีเหลืองอ่อนแล้วนะคะ ก็ใส่นมจืดที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ปุ้ยใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ ถ้าใครไม่มีนมโรงเรียนสามารถใช้นมยี่ห้ออื่นได้ค่ะ จากนั้นก็เติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ แล้วก็เนยละลายค่ะ เนยเทียมหรือว่ามาการีน ยี่ห้อเบสฟู้ดสามารถใช้แทนเนยสดได้ในกรณีที่เราทำเค้กหรือว่าทำโดนัทนะคะ ปุ้ยใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาจะมีความหอมค่ะ ถ้าใครไม่มียี่ห้อนี้ก็สามารถไปใช้ยี่ห้ออื่นได้นะคะ ก็เลือกเอาเลยค่ะ ตามต้นทุนที่เราตั้งไว้นะคะ เสร็จแล้วก็นำแป้งที่เราผสมไว้นะคะ มาทยอยร่อนจนหมดค่ะ เนื่องจากว่าแป้งเนี่ยเขาจะมีความชื้นอยู่ในตัวนะคะ เราก็ต้องนำแป้งมาร่อนก่อนค่ะ เพื่อลดความชื้นในแป้งนะคะ แล้วก็จะทำให้โดนัทของเราเนี่ยขึ้นฟูแล้วก็นุ่มนะคะ มีเพื่อนทางบ้านถามปุ้ยมาหลายคนนะคะว่าถ้าไม่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยเราใช้เป็นแป้งเค้กได้ไหม ตอบเลยนะคะว่าได้ค่ะ แต่แป้งเค้กนะคะ เขาจะมีต้นทุนที่สูงกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยปุ้ยก็แนะนำให้ดูยี่ห้อด้วยว่าเขาสามารถทำโดนัททำเค้กได้ไหม เพราะว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์บางยี่ห้อเนี่ย เขาจะเหมาะไม่เหมาะสมกับการทำขนมเค้กนะคะ ยี่ห้อที่ปุ้ยเคยใช้อยู่ประจำก็มี ตาบัวแดงค่ะ แล้วก็ยี่ห้อผักกาดแดงที่ปุ้ยใช้อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราผสม แป้งทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากที่แป้งเป็นเม็ดๆเนี่ย เราต้องพยายามผสมให้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องสำหรับอบโดนัทกันเลยค่ะ เครื่องอบโดนัทของปุ้ยมีสองแบบนะคะ เป็นแบบการ์ตูนแล้วก็แบบกลมแบบนี้ค่ะ แบบการ์ตูนปุ้ยซื้อมาห้าร้อยกว่าบาทนะคะ เป็นช่วงลดราคา แล้วก็ แบบกลมเนี่ยปุ้ยซื้อมาสามร้อยกว่าบาท ปุ้ยซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็ลองไปหา search ดูตามราคาที่เราพอใจนะคะ ปุ้ยจะทาเนยลงไปนะคะที่ แม่พิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ขนมโดนัทเราติดนะคะ เนื่องจากว่าปุ้ยใช้มาหลายครั้งแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็หยอดฟรุตสลัดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ลูกเกดนะคะ หยอดตามความชอบของเราเลยค่ะ ปุ้ยจะหยอดเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะดูน่ากินนะคะ แล้วก็ ลูกค้าติดใจค่ะ เพราะว่าฟรุตสลัดกับลูกเกดเนี่ย ถ้าเราซื้อตามร้านขายส่งเนี่ย เขาจะมีต้นทุนที่ถูกนะคะ จากนั้นนะคะก็หยอดแป้งลงไปเลยค่ะ ปุ้ยจะใช้ถุงแกงนะคะ ใส่แป้งแล้วก็ตัดที่ก้นถุงแบบนี้นะคะ ให้ตัดให้รูเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ารูใหญ่เกินไปเนี่ยเราจะ control หรือว่าควบคุมอัตราของแป้งที่ลงไปไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ ปุ้ยก็จะมาหยอดตัวที่เป็นรูปการ์ตูนต่อเลยค่ะ รูปการ์ตูนเนี่ยปุ้ยจะใส่ลูกเกดหรือว่าฟรุตสลัดทีหลังนะคะ เพราะว่าปุ้ยอยากให้หน้าตาของเขาออกมาชัดเจนแล้วก็สวยนะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ระยะเวลาในการอบนะคะ อบประมาณ สอง นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าไฟจะตัดนะคะ พอครบ สอง นาทีนะคะ เราก็เปิดดูเลยค่ะ โดนัทก็จะสุกพอดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะพลิกกลับด้านให้ดูนะคะ คือเขาก็จะออกมาสีสวยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ปุ้ยจะไม่อบต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาสุกทั้งด้านบนและด้านล่างแล้ว ปุ้ยพลิกกลับด้านให้ดูนะคะ คือเขาก็จะออกมานุ่มแล้วก็ฟูค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักไปพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ สังเกตนะคะว่าบางอันของปุ้ยก็จะมีติดบ้าง เพราะปุ้ยใช้มานานแล้วนะคะ ใช้มาหลายครั้งแล้ว จึงต้องใช้เนยช่วยนะคะ เพื่อให้เขาร่อนออกมาง่ายนะคะ ลายการ์ตูนนี่ก็เหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าเราใส่เยอะเกินไปนะคะ แป้งเยอะเกินไปเขาก็จะออกมาที่ขอบแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่น้อยเกินไปเนี่ย เขาก็จะดูเล็กไปนะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขอบเอาที่หลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาโดนัทที่เสร็จแล้วนะคะ ฟูนุ่มน่ากินมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวปุ้ยจะบิให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เนื้อฟูนุ่มนะคะ เวลาเคี้ยวไปเนี่ยเขาจะเด้งเหมือนเค้กเลยนะคะ คือจริงๆแล้วแป้งสูตรนี้เนี่ย ถ้าเอาไปทำขนมเค้กก็คือทำได้เหมือนกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรช็อกโกแลตนะคะ เด็กๆชอบ เพราะฉะนั้นปุ้ยจะไม่ได้ใส่ผงโกโก้ที่เข้มมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ผงโกโก้ที่เข้มมากเกินไปเนี่ย เขาก็จะออกรสขมไม่อร่อยนะคะ คือปุ้ยปรับสูตรมาแล้ว คือสูตรนี้พอดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันเลยนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งกิโลกรัม ยี่สิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สอง สิบฟอง สามสิบ บาท เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาตีซะว่า หนึ่ง บาทนะคะ น้ำตาลทราย เจ็ดร้อย กรัม สิบเจ็ด บาท ผงฟู สาม ช้อนโต๊ะ ห้า บาท กลิ่นวานิลา สอง บาท กล่องใส่ขนม ยี่สิบ บาทนะคะ ตีซะว่ากล่องละบาท เนยหรือมาการีน สองร้อยห้าสิบ กรัม สิบเก้า บาท ลูกเกด ยี่สิบ บาท ฟรุตสลัด ยี่สิบ บาท รวมต้นทุนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ทำโดนัทได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ใส่กล่องละ หก ชิ้น จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ กล่องนะคะ ขายกล่องละ ยี่สิบ บาท ขายได้ทั้งหมดจะได้ สี่ร้อย บาท ถ้าใครสนใจก็ลองไปคำนวณต้นทุนนะคะ ต้น ต้นทุนทั้งหมดของแต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับราคา ของสินค้าในปัจจุบันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำทานกันดูหรือว่าทำขายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หรือว่าถ้าใครอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าแนะนำติชม ก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ปุ้ยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ